พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ตามความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรักและดูแลเราอย่างดี คือสิ่งเตือนใจที่ดีที่สุด เปาโลและหมู่คณะได้ทำการแพร่ธรรมต่อไปจนถึงเมืองเปอร์กา แต่ยอห์นหรือมาระโกได้แยกกลับไปที่เยรูซาเล็มแล้ว ในการแยกไปนั้นเปาโลไม่ได้เห็นด้วย เหตุการณ์นี้คือสิ่งที่เตือนใจเราว่า แม้จะสามารถทำงานได้อย่างมากมายยิ่งนัก และมีพระเจ้าเต็มเปี่ยม แต่ในความเป็นมนุษย์ก็ยังคงมีปัญหากันได้ เปาโลและคนอื่นๆได้เดินทางต่อไปที่เมืองอันทิโอกในแคว้นปิซิเดีย ท่านได้รับเชิญให้กล่าวคำเตือนใจแก่ประชากร ซึ่งเป็นไปตามธรรมเนียมที่จะเชิญผู้รู้ได้มาอธิบายพระคัมภีร์ เปาโลจึงได้กล่าวถึงภารกิจถึงกิจการของพระเจ้าตั้งแต่อดีต ท่านเล่าถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงเลือกสรรบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ การอพยพไปที่อียิปต์ การอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จนนำไปถึงส่วนที่สำคัญก็คือสมัยของพระเยซูเจ้าว่า เป็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพื่อนำความรอดแก่มนุษยชาติ เปาโลไม่เพียงเล่าประวัติศาสตร์แห่งความรอด แต่ท่านได้เน้นถึงยอห์นบัพติสต์ เพื่อจะชี้ให้เห็นว่ามีประชาชนทั้งยอมรับและปฏิเสธพระเยซูเจ้า ยอห์นบัพติสต์นั้นเป็นตัวอย่างของการตอบรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า ท่านได้เตรียมจิตใจคนทั้งหลายให้รู้ว่าพระเยซูเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ใด พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทุกคนจะต้องน้อมรับพระองค์ ยอห์นบัพติสต์รู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงสูงส่งกว่าท่าน โดยเปรียบเทียบให้เห็นว่าท่านไม่สมควรแม้แต่จะแก้สายรองเท้าให้พระองค์ ดังนั้นผู้ที่จะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าต้องพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ในทุกวิถีทางอย่างดีที่สุด คำสอนของเปาโลจึงเน้นให้เห็นว่าคริสตชนอยู่ในประวัติศาสตร์แห่งความรอด เราสามารถรับความรอดได้ผ่านทางการยอมรับพระเยซูเจ้า เราต้องฟังและน้อมรับใช้ตามแนวทางของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าทรงทำให้เราได้สามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์อย่างดี ผ่านทางการรับใช้และการดำเนินชีวิตในหนทางที่พระองค์ทรงนำมาให้เรา เพื่อจะได้พบกับความสุขตามความเชื่ออย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น ชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเธอ